บ่วงนาคบาศนั้นในตำราโบราณ มีความเชื่อถือกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลเป็นสุดยอดที่มีพุทธคุณจัดเป็นสุดยอดเครื่องรางแห่งโชคลาภป้องกันภัย กินเท่าไหร่ก็ไม่จักหมดไม่จักสิ้นในตำราล้านนากล่าวไว้ว่า สามารถชนะทุกอย่างหรือชนะหมด ใช้ทำน้ำมนต์ เสริมดวง ป้องกันภูตผีและคุณไสยเป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายดี มีกินไม่อดมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและเด่นด้านการเสี่ยงโชค คือ มีกินไม่หมด ไม่มีอดงูกินหางกัน ต่างตัวก็ต่างกินยิ่งกินก็ยิ่งรัดเข้าหากัน พอชนกันก็คลายออก จึงเรียกกินไม่หมด ถ้าบูชาด้วยความเคารพจักชุ่มเย็นเปรียบเหมือนมีนาคมาอยู่ด้วย ถือว่าเป็นของดีที่หายาก ตามตำนานโบราณ นาคบาศหรือศรของอินทรชิต อานุภาพทำลายได้ทั้งสามโลก ศรที่ยิงไปเป็นงูรัดศัตรูเป็นอาวุธที่พระพรหมประทานให้อินทรชิต และได้ทำพิธีชุบศร ภายหลังตกเป็นของพญานาคราชเป็นผู้ครอบครอง ได้ชื่อว่าเป็นบ่วงเชือกที่แข็งแรงที่สุด กล่าวกันว่าขนาดพญาครุฑเจ้าแห่งนกยังต้องกลัว ภายหลังตกเป็นของพญานาคราชเป็นผู้ครอบครอง เมื่อครั้งพรานบุญไปขอยืม บ่วงบาศนี้ จากพญานาค เนื่องจากพรานบุญเคยช่วยเหลือพญานาคราชไว้พญานาคราชได้ให้สัญญาว่า ขออะไรก็จะให้ทั้งที่เป็นของสำคัญ และกลัวพรานบุญไม่คืน แต่ก็ให้ไป เพราะต้องรักษาคำพูดพรานบุญจึงสามารถจับกินรีได้ และนำบ่วงนาคบาศนั้นไปคืน อีกเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ่วงนาคบาศด้วยการขดเป็นวงเหมือนห่วงนาคบาศในความเชื่อแต่โบราณที่เล่าสืบต่อสืบต่อกันมาก็คือ ในสัปดาห์ที่ 6 หลังการตรัสรู้พระพุทธองค์ได้เสด็จไปนั่งขัดสมาธิเสวยวิมุตติสุขภายใต้ร่มไม้จิกชื่อมุจลิน อันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์และณที่แห่งนี้ได้มีฝนตกพรำๆและสายลมพัดผ่านตลอด 7 วัน พญานาคราชมุจลินจึงได้ออกมาจากนาคพิภพทำขนดล้อมพระวรกายพระพุทธองค์ถึง 7 ชั้นแล้วแผ่พังพานใหญ่ขดเป็นวงเหมือนห่วงนาคบาศปกคลุมเหนือพระเศียรด้วยพระประสงค์จะป้องกันไม่ให้สายฝนและสายลมพัดเข้ามาถูกต้องพระสาสน์ได้จึงถือเป็นคติในการสร้างวิชาสายป้องกันภัย บ่วงนาคราชวิธีการบูชาท่านให้ใช้น้ำสะอาด บูชาด้วยดอกไม้ขาวเอาไว้ต่ำกว่าพระ ทุกวันพระก็เปลี่ยนดอกไม้ เปลี่ยนน้ำใหม่คาถานาคบาศใช้สำหรับเสี่ยงโชคโอมเอหิพญานาคสุปันนานัง สิทธิชนาจิตตัง อุมาอา โชคลาภจงบังเกิดใช้สำหรับค้าขาย มหาเสน่ห์ เอหิ พญานาคสุปันนานัง พุทธโภควา พุทธังสิทธิชนาจิตตัง ธัมมังสิทธิชนาจิตตัง สังฆังสิทธิชนาจิตตัง อิติปิสโภควา พุทธมัจจัย โมเรียกมา บ่วงทัพนาคา เยติ โอมประสิทธิเมใช้สำหรับการพูดกันภัย เอหิ พญานาคสุปันนานัง สิทธิชนาจิตตัง อิติปิโส ภควา พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด มะอุอา